สวัสดีท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านนะครับมาที่จังหวัดอุดรธานีครับนายอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีพร้อมนายแพทย์สาธารณสุขอำเภอเดินเคาะประตูบ้านเชิญชวนผู้สูงอายุมารับวัคซีนส่วนชาวอุดรธานีก็ช่วยกันแจกสิ่งของอุปโภคบริโภคช่วยเหลือกันในช่วงภาวะผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับนายณัฐพลวิถีนายอำเภอเพ็ญพร้อมด้วยนายสุพัฒน์กองศรีมานายแพทย์สาธารณสุขอำเภอเพ็ญเจ้าหน้าที่รพสตเจ้าหน้าที่อสมเจ้าหน้าที่ปกครองก็ร่วมกันเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปมาลงทะเบียนรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ณสถานพยาบาลหรือสถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลในพื้นที่ตลอดจนรณรงค์ให้ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆก่อนออกจากบ้านเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งนี้อำเภอเพ็ญมีเป้าหมายรณรงค์เดินเคาะประตูบ้านเพื่อเชิญชวนประชาชนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนให้มาลงทะเบียนรับวัคซีนให้ได้ร้อยละเก้าสิบของผู้สูงอายุ ส่วนการช่วยเหลือกันในช่วงสถานการณ์ผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนั้นพ่อค้านักธุรกิจก็ได้ช่วยกันแจกของอุปโภคบริโภคให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยนายสุรศักดิ์สุรวรรณวิจิตรนายกสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนอุดรธานีพร้อมคณะได้มอบอาหารและสิ่งของอุปโภคบริโภคปันอิ่มให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่โรงพยาบาลอุดรธานีด้านนายกนพงศ์สุรวรรณวิจิตรกรรมการผู้อำนวยการห้างเซฟมาร์ทร่วมกับซอสปรุงรสภูเขาทองครับก็จัดโครงการมอบอาหารและสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องชาวอุดรธานีที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งได้ลงพื้นที่มอบสิ่งของในเขตชุมชนหนองเหล็กที่วัดป่าสามัคคีหนองแก้วเขตเทศบาลนครอุดรธานี ทางด้านทหารครับพันเอกมงคลหอทองผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบสามก็ได้ให้เจ้าหน้าที่กรมทหารราบที่สิบสามออกซื้อพืชผลทางการเกษตรเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีในห้วงสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเป็นประจำทุกสัปดาห์โดยครั้งนี้ครับได้เดินทางไปซื้อผักบุ้งของนายประเสริฐคุลีดีหมู่ที่สามบ้านศรีบุญเรืองตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานีเพื่อนำมาประกอบอาหารให้กับทหารกองประจำการในหน่วยได้รับประทาน ขณะที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีครับก็มีจิตอาสาได้ร่วมกันซ่อมรถเข็นและก็มอบรถเข็นที่เสร็จแล้วให้กับโรงพยาบาลอุดรธานีจำนวนสิบเก้าคันพร้อมเตียงอีกสองหลังด้วยกิติพงษ์ถวายชัยนักสื่อสารมวลชนชำนาญการทีมข่าวสวทอุดรธานีสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งรายงานครับ